สบายดีสุผู้สุคนยามเช้าพี่น้องมื้อนี้นางสิพา พี่น้องมาเก็บผักไปออมเนื้อพี่น้องไปกันเลยค่ะ ลืม จับกล้องก็บ่ตรงพี่น้องเอ้ยลืม อัดประตูรั้วก่อน อื้อ เสียบเข้าซื่อๆดอก มีสองคู่อันนี้พี่น้อง สิบ่หลุดแล้วมั้ง หม้อก็พดอยู่คือเซาพดแล้วบัดนี้ เติมถ่านพี่น้อง เบิ่ง ใส่ก้อนใหญ่ๆ สิสุกไว โอ๊ย ๆ เมื่อยเด้เพื่อสิแล้ว บัดเอาเหือใส่ผัดเป็นน้ำ ต่อไปก็ใส่ ฮุบโลดเนาะพี่น้อง ฮุบโลด ใส่หมากเล่น แทนส้ม หมากเล่นแทนส้ม แทนมะขาม ต่อไปก็ใส่บัก ใส่พริก เมื่อคืนน่ะกินข้าวจ้ำปลาแดก จ้ำแจ่วพี่น้อง แล้วพริกก็เผ็ดเผ็ดได้ เผ็ดโพด ผักมาใส่นำหลัง มีถั่วฝักยาว ผักอีเลิศ ผักอีตู่พี่น้อง ใส่นำหลัง โอ๊ย ลืมลืมตะไคร้ หัวตะไคร้ หัวตะไคร้ หัวจั่งไคร้ เบิดเท่านี้บ่ ต่อไปก็ปลาแดกจ้า อย่าฟ้าวตื่นเด้อพี่น้อง ครัวนางก็ครัวตามมีตามเกิดนี่แหละพี่น้องเอ๊ย อย่าฟ้าวตื่นเด้อ ตามประสาคนอยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้อง ครัวก็ได้บ่ได้งามคือหมู่ดอก ไปตักบ่ได้บัดนี้ บัดนี้ มือหนึ่งผัดจับกล้อง ใส่หลายอยู่บ่ย้านมันเค็ม ปลาแดกเฮ็ดเองอยากเค็มนะพี่น้องเอ๊ย มัน เฮ็ดเอง มะเขือบ่มี ฉัน ฉันก็ใส่มะเขือคือสิแซ่บ น้ำหลายโพดบ่หรือว่าแนวใดวะ แกงแบบบ้านนอก แบบบ้านนอกพี่น้อง สูตรบ้านนอก หิวข้าวเดะ พด พดแรงแล้วคือสิสุกแล้วพี่น้องปรุงเลยเนาะจ้า เอา เอามาใส่เลย ใส่ผักอิหยัง บักถั่ว บักถั่วแทนมะเขือบ่มีผักพี่น้อง ใส่หลายโพดบ่จัก แล้วก็ผักอีเลิศพี่น้อง กำหนึ่งเพราะมันหอม เหี่ยเบิดเลย ต่อไปก็ชูรสกับแป้งนัวพี่น้อง โอ๊ย จนละลาย หลายสี่นาทีเลย เกลือพี่น้อง ลืมเกลือบ่ได้นะครับว่าขาดเกลือบ่ได้ ชิม เพื่อแล้วจนว่าลั่นหลายนาทีพี่น้องเอ๊ย อื้อ ชิมหน้าชิมหลังอยู่นี่แหละ อืม แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว ใส่ผักอีดู ผักอีตู่ อืม เดี๋ยว สบายดีเทื่อที่สองพี่น้อง พบกับนาตาลีพี่น้องขนาดหลายคนสั่งก็มี มื้อนี้เช้าวันคานบ่พี่น้อง กินอ่อมเนื้อเด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนทั้งไทยทั้งลาวและต่างประเทศเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอิ้นเบิดทุกคนเด้อ อ่า สาวหอมแดง ที่เว้าอันที่ว่ารู้จักชื่อน่ะเอิ้นพี่น้องคันว่าบ่จักชื่อก็บ่ได้เอิ้นสาวหอมแดงเบาคุณดอนแล้วก็ ไอ้น้องกี้พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาเด้อกับเบาสะเดา นางนางฮู้นางก็เอิ้นนางบ่ฮู้นางก็บ่บ่เอิ้นเบิดทุกคนนั่นแหละพี่น้องแต่บ่จักชื่อว่าซั่นซะ มากินเด้อมากินนำกันอ่อมเนื้อ ติบข้าวน้อยล่ะหาบ่เห็นจักอยู่ไส ถือแบบซี้แหละ ก็ได้นอนได้บัดนี้บ่มีบ่อนโปร่งเลยบ่อนว่างเลย ลมหนาวพี่น้องเอ้ย ที่ชมเพศก็เราบ่เห็นจักไปทางใดเห็นอยู่เพิ่นมาเพิ่นเพิ่นคาเวียกรู้อยู่ เห็นเพิ่นอยู่ เพิ่นเข้ามาอั่น หยอกอยู่ เออบ่าวจ๊อดมาเด้อ แซ่บเดะ บ่มีมะเขือ ซดน้ำให้แซ่บ นาว จับน้ำมันแซ่บ อยากหยาบแน่นึง อืมหัวจีไข่ บักพริกทองหน่อยคือเผ็ดทำไม ถ้าผู้หนึ่งมันเพิ่นอยู่ทางอเมริกาก็ฮู้ชื่อเพิ่นเอ้ยสอนมาเด้อมากินอ่อมเนื้อกันเด้อ หยาบ ส้มคักๆบักเล่นนะพี่น้องบักเครือๆนะบักเล่นนะส้มคัก หนาวนี่ กินข้าวอยู่ข้างหนาว กาแฟก็บ่ได้ขายมะนาว กินผักมาจากนัว ยังอยู่ยัง เอาบาไปยา โอ้ย กินข้าวแล้วจะไปขึ้นมะขามพี่น้องมะขามหวาน ให้กระซุก ประตูห้องน้ำน่ะก็พังเพเพราะว่ามือมือมืองานบุญบ้านน่ะ พวก พวกเพิ่นกินในข้างๆเฮือนนาตาลีเนี่ยเพิ่นมาเข้าห้องน้ำ เมาแล้วประตูห้องน้ำก็เพเบิดครับ คือเขาถึกอยู่ สิแม่นบ่จักทางเปิดแล้วจั่งใดก็บ่รู้ไปเปิดทางเปิดทางบ่ถูก ผักอีตู่พี่น้อง โอ้ยหนาวเด้ เอากินอ่อมขี้เหล็กอีกแล้วพี่น้องคือสิแซ่บ อืม อืมอืม ตอนใหญ่โพด อิ่มได้มันเลย บ่เบิดครับ อืมทวดน้ำคักละอิ่ม กินผักก่อนค่ะกินผัก นั่งหมักผักเลยพี่น้อง แซ่บ เว้ยหนาวดิ เอาจะหมอพันเย็นนี่พี่พยังบ่เย็น เมื่อวานนี่บัดเมื่อวานนี่ฮ้อนพี่น้องเนาะเมื่อวานนี่ฮ้อน ตอนกลางคืนนะฮ้อนเมื่อวานนี้ นี่พันหนาว สิแม่นหนาวสิบุญพระธาตุ ทางบ้านนาตาลีนะ ยังอยู่คลิปกว่ามือ แล้วหนาวนี่คือสิมีแฮงพี่น้อง อะไรพี่น้องจะได้ค่ะ จะได้กระผากบรรยากาศไว้เท่านี้ก่อนนะพี่น้อง อิ่มแล้ว แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยค่ะ วันนี้พามากินอ่อมเนื้อ พูด ผู้กินน่ะแซ่บว่าซั่นติ แต่ผู้เบิ่งน่ะบ่เป็นตาแซ่บพี่น้องบ่ล่ะจังซั่น จะได้ก็ จะได้ก็อย่าลืมกำลังใจนางเด้อพี่น้องเพราะเรามีแฮงต่อไปพอได้ พอได้เห็นหน้ากันต่อไปซั่นซะคันขาดคันขาดกำลังใจนางก็คือสิ บ่มีอั่นแรงสู้ต่อไปพี่น้องก็อยากหยุดหลายกว่าพู้นแหละ โอเคพี่น้องสบายดี สวัสดีจ้า